สวัสดีครับเพื่อนๆที่ชื่นชอบมะขามนะครับ อ่ามันจะมีคลิปหนึ่งที่ผมทำไว้นะครับ จะเป็นมะขามอ่า ขุดแล้วไม่ได้ตุ้มดินนะครับ แล้วดึงรากออกมาเลยนะครับ มันจะมีต้นใหญ่กับต้นเล็กมาคู่กันนะฮะ ต้นนี้ก็คือ ต้นนี้มันจะอยู่คู่กับต้นใหญ่อีกต้นหนึ่งนะครับ แล้วทีนี้ผม ที่แรกคิดว่าเขาเขาอยู่แยกออกไป พอขุดไปแล้วมันมันไปต่อกันนะครับแต่ก็มีรากแยกต่างหากผมสับสับให้ขาดเลย เนี่ยครับ สรุปแล้วก็คือ มะขามตอนนี้นะครับ ไม่ไม่มีดินติดมาเลยนะครับ แล้วทีนี้ อ่า ช่วงผมเล่นมะขามใหม่ๆนะครับ ก็คือ ทดลองทุกวิธีครับ เพื่อจะจะจะเอามะขามที่ว่าขุดไม่มีรากมาทำ ทำให้มันติด อ่า อันนี้ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้คือแตกมาใหม่ เนี่ยครับ ตรงนี้เป็นกิ่งเก่าอันนี้ก็แตกมาใหม่ ตัวนี้ตั้งยอดขึ้นใหม่ นะครับ อันนี้ก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับ รอดแล้วนะครับ ก็คือ อันนี้ ผมใช้วิธีควบแน่นสามวันนะครับ อ่า เพื่อนๆอาจจะงงนะครับ ปกติแล้วนะครับ พอควบแน่นแล้ว คือห้ามแกะ ทีนี้การควบแน่นสามวันนะครับ อันนี้เป็นสูตรส่วนตัวนะครับ เอาไฟฉายไปส่อง พอส่องเห็นรอยปีแตกของเปลือกไม้ ก็คือเขาจะงอก เอาถุงออกเลย ปัญหาหลักๆที่พบก็คือ การควบแน่นล้มเหลว แตกยอดมาแล้วเน่า หรือตอนเอาถุงออก เอาออกเร็วเกินไป หรือเอาออกในช่วงวัน เราต้องค่อยๆเจาะรูออกนะครับ ค่อยๆออก แต่จะมีปัญหาหนึ่งก็คือ ยังไม่ได้ได้เอาถุงออก แตกยอดมา แต่ยอดเน่า อ่า ตาย ก็คือรากมันเน่าแหละครับ เพราะความชื้นมันจะอยู่ในถุง ผมควบแน่นแค่สามวัน พอ อ่า น้ำเต็มถุงอะไรอะไรประมาณนี้ ในความคิดของตัวเองนะ ผมก็เลยเอาถุงออกเลย เราจับดูดินเนี่ยเปียกเลย แต่แต่หลักๆก็คือเอาไว้ในร่มนะฮะ เนี่ยครับ ผลที่ได้มา อ่า บางต้นก็ ตอนที่เราควบแน่นเนี่ย ถ้าดินเราชื้นมาก มันจะเน่า ต้องใช้ดินที่ว่า อ่า มีความชื้นนิดหน่อย ไม่ต้องมาก อันนี้ครับ ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่ต้นเดียวนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีก ต้นนี้ก็เหมือนกันนะฮะ ไม่มีตุ้มดิน อันนี้เป็นมะขาม หนึ่งเดือนเข้าลวดทุกต้น เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับ มะขามมีหลายต้นอยู่ สรุปแล้ว ติดหมดนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็ติด ที่แรกมันไม่มีสักใบนะครับ คลิปนี้ก็อัปเดตต้นเล็กก่อนนะครับ พอดีต้นใหญ่แตกยอดอยู่ แต่ไม่โต น่าจะเกิดปัญหาที่รากไม่เดิน แตกยอดออกมาไม่ตาย ยอดไม่ตาย แต่ไม่โต โอเคครับ คลิปนี้ก็คือต้นนี้ไม่ไม่มีดินเลยนะครับ แล้วรากก็ฉีกขาด ปกติมะขามรากเขาค่อนข้างจะอ่อนอ่อนไหวนิดนึง แต่ต้นนี้รอดนะครับ ควบแน่นสามวันนะครับ โอเคครับ มาอัปเดตต้นเล็กให้ดูก่อน เดี๋ยวต้นใหญ่มีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนะครับ บอนไซไบเกอร์ สวัสดีครับ